สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ดูข่าวน้องผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตด้วยการโดนไฟดูดที่จังหวัดตรังนะครับ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ ว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อที่ให้น้องเขามีโอกาสรอดสูงที่สุดนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กรณีนี้เนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแล้วก็คนรู้จักของน้องทุกคนด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องเข้าใจในวิธีในการปฐมพยาบาล หรือช่วยเหลือคนที่โดนไฟดูดเบื้องต้นนะครับ อย่างน้อยก็ต้องทราบเหมือนกันนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย น้องเขาเป็นผู้ชายอายุ สิบสี่ ปีนะครับ ไปตรงบริเวณตู้กดน้ำ อ่า ไม่ทราบว่าไปกดน้ำไปปิดน้ำหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ในขณะนั้นเนี่ยมันมีฝนตกปรอยๆอยู่นะครับ แล้วน้องเขาก็เกิดโดนไฟดูดขึ้นมา ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่รอบๆค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะว่ากลัวที่ตัวเองจะโดนไฟดูดไปด้วยนะครับ ก็มีการถ่ายคลิปออกมานะ ผ่านไปสองนาที ก็น้องเขา ไม่ได้สติละตอนนั้นนะครับ ก็ทำการช่วยเหลือมาได้ ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าไปเสียชีวิต ที่โรงพยาบาลนะครับ จริงๆอาจจะเสียชีวิตก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครทราบ ทีนี้ในตัวข่าวเองไม่ได้บอกว่า พอช่วยน้องออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาปั๊มหัวใจหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แต่มีแต่ส่งโรงพยาบาลเท่าที่ผมอ่านดูนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้าเราอยู่บริเวณนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ในบริเวณนั้นหรือแม้แต่เป็นเด็กนี่ทำยังไงดีนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามีจุดตัดไฟหรือคัตเอาท์อยู่ตรงไหน ให้ไปสับคัตเอาท์ทิ้งซะนะครับ แต่แน่นอน คนที่รู้เนี่ย มันก็มีไม่กี่คนนะครับ หรือถ้าผมเดินไปตรงบริเวณนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยที่ผมจะรู้ว่าคัตเอาท์มันอยู่ไหน ดังนั้นโอกาสที่จะสับคัตเอาท์ได้เนี่ยมันจะมันจะยากมาก แต่ถ้าท่านสับได้นั่นก็คือสบายละจบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเอาน้องออกมาจากบริเวณนั้นได้อย่างปลอดภัยแน่ๆนะครับ แต่ถ้าสับไม่ได้ ขั้นต่อไปเราจะดึงเอาตัวน้องเขาออกมาจากบริเวณนั้นได้ยังไงนะครับ คนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยแน่นอนว่าคุณต้องใส่รองเท้าแน่ๆ ถ้าไปเหยียบอะไรเปียกๆหรืออะไรที่เท้าเปล่าลงกับพื้นเนี่ยตัวเองอาจจะโดนดูดไปด้วย ง่ายๆนะครับ หลายคนในตอนเด็กอาจจะเคยได้ยินว่าให้เราเอาอะไรไปดึงตัว คนที่เขาประสบภัยออกมานะครับ เช่นฉนวนต่างๆ พวกเข็มขัด พวกผ้า พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไปคล้องคนไข้แล้วดึงออกมา แต่มันต้องระวังอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าคุณลองดู ถ้าเกิดคุณเอาเข็มขัดไปคล้อง เอาอะไรไปคล้อง มันมีโอกาส ที่ก่อนที่น้องเขาจะหลุดออกจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเขามาโดนตัวคุณแล้วคุณก็จะโดนช็อตไปด้วยถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะใช้ในการดึงตัวน้องออกมาเนี่ยมันจะต้องยาวพอสมควรแล้วก็จะต้องมีการการันตีว่าน้องเขาจะไม่ไม่มีการมาโดนตัวคุณก่อนที่เขาจะหลุดออกจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าด้วยนะครับ อะไรได้บ้างแล้วเราต้องทำยังไงอีกนะครับ อย่างที่สามารถจะทำได้เลยนะถ้าคุณมี เสื้อเนี่ยเสื้อแห้งๆสองตัวคุณเอามาผูกกันนะครับเอาคล้องตรงบริเวณเอวหรือคล้องตรงบริเวณใต้รักแร้แล้วกระชากออกมานะครับในขณะที่คล้องก็แน่นอนคุณมันเอามามัดให้มันยาวๆเนี่ยมันเหมือนเป็นเชือกเส้นหนึ่งนะครับ คุณโยน มันต้องยาวพอสมควรนะ คุณอยู่ข้างเนี้ยแล้วก็ฟาดเหมือนฟาดแส้ให้มันไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็ให้สองคนจับแล้วก็ดึงออกมาหรือคุณจะจับสองอันก็ได้แล้วก็ดึงนะครับ ถ้ามันยาวพอสมควรเนี่ย จะดีเหตุผลมันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับคือไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันไม่ให้ไฟมันมาดูดตัวคุณแต่ว่าน้องเขาเนี่ยในขณะที่โดนไฟดูดสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาก็คือกล้ามเนื้อทั้งร่างกายมันเกร็ง มันเกร็งแล้วเกิดอะไรขึ้น เวลามันเกร็งแล้วเนี่ยถ้าเรากระชากน้องให้หลุดออกมาเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องเขาจะไม่สามารถปกป้องตัวเองจากการล้มได้เลย นะครับคนทั่วไปเวลาอย่างเราๆเนี่ยเดินไปแล้วเราสะดุดหิน เราทำไงครับ เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวนึงป้องกันไม่ให้ตัวเองล้มหน้าขมำไปได้ถูกไหม หรือถ้าเราลื่นถอยหลังเรายังเอามือยันพื้นได้หัวเราอาจจะไม่กระแทกก็ได้ แต่ในคนที่โดนไฟดูดมันทำอย่างนั้นไม่ได้เนื่องจากร่างกายเขาสมมุติเขาจับอะไรสักอย่างลุกเก่งอย่างเงี้ยเขาก็จะล้มไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีโอกาสที่เขาจะกระแทกนะครับเกิดการบาดเจ็บต่างๆได้แต่ถ้าคุณไปอยู่ข้างหลังน้องเขาแล้วเอาผ้าที่มันยาวมากเพียงพอสามารถที่จะตวัดคล้องตรงบริเวณเอวหรือตรงบริเวณใต้รักแร้สองข้างเขาได้แล้วคุณถือสองข้างอย่างนี้นะคุณกระชากมา น้องเขาหลุดจากแหล่งกำเนิดไฟแล้วเขามาชนหน้าอกคุณเขาก็จะไม่ล้มลงไปกระแทกพื้นอ่ะอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้นะ หรือถ้าเกิดคุณมีเบาะอะไรมาลองอันนั้นก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณหาผ้าอะไรคล้องไม่ได้ ไม้กวาดอะไรแถวนั้นมีไหม มีมีแล้วทำยังไงเอามาดันเด็กได้นะครับดันให้ล้มไปในทางที่มันมีคนมาคอยรับนะครับถ้ามีคนคอยรับเนี่ยจะดีที่สุดนะครับมันจะได้ไม่ล้มลงไปแล้วหัวกระแทกพื้นไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเลือดออกในสมองได้จากการกระแทกรุนแรงกับพื้นนะครับ ส่วนบางคนอาจจะเคยเห็นในหนัง หรือในทีวีหรือบางทีไปได้ยินมาว่าเรากระโดดถีบคนไข้เลยได้ไหม อ่าก็อย่างเดียวกันครับข้อแรกคือถีบแล้วมันถีบไปทางไหนล่ะ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันมีอะไรอันตรายอยู่หรือเปล่านะครับเช่นมีหินมีบันไดมีของมีคมนะครับถ้าเราถีบเข้าไปตรงที่มันมีของมีคมอ้าวเสียบปุ๊บแย่กว่าเดิมอีกอาจจะตายเลยก็ได้นะครับดังนั้นต้องคำนึงถึงทิศทางในการที่จะถีบเข้าไปนะครับแล้วถีบเนี่ยต้องถีบให้หลุด นะถ้าถีบไม่หลุดหรือถีบเบาๆเนี่ยถีบแบบเฮ้ยเรากลัวเขาเจ็บแล้วถีบเบาๆเราอาจจะโดนตัวเขาแล้วเราโดนช็อตไปด้วยซ้ำเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะถีบนะ หมายความว่าโอเคเราเราไม่มีเสื้อแห้งสองตัวแล้วเราไม่มีไม้กวาดเราไม่มีคนที่มาช่วยแล้วเราได้เลยนะครับไม่มีใครพยุงที่เราสามารถหาได้เนี่ยเราก็มองท่าทางแล้วโอเคทางนั้นอ่ะทางโล่งๆเรียบๆไม่มีอะไรอย่างน้อยเราถีบไปทางนั้นเนี่ยเขาจะได้ไม่โดนอะไรนะครับก็อย่างนั้นก็ถีบแล้วก็ต้องถีบแรงๆให้เพียงพอถีบตรงบริเวณไหนที่ถีบได้ดีที่สุดก็ตรงก้นน่ะนะครับบริเวณนั้นอย่างน้อยถีบแล้วมันก็ไม่ไม่บาดเจ็บมากนะครับตรงก้นตรงบริเวณเอวอะไรเงี้ยนะครับอย่าไป ถีบตรงที่อื่นนะถ้าสูงขึ้นกว่านั้นก็อาจจะอันตรายก็ได้นะถีบแรงๆตรงหน้าอกนี้ก็บาดเจ็บได้ถีบตรงท้องอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันโดนเตะท้องมันก็เจ็บนะครับ ตรงตรงเอวเนี่ยตรงก้นนี่จะเหมาะสมที่สุดนะ งั้นดูแล้วมันมีรายละเอียดอะไรที่เล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องทราบนะครับถ้าเป็นผมอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็คงจะแน่นอนว่ารองเท้าเราใส่เข้าไปอยู่แล้วนะครับอาจจะเอาเสื้อของผมแล้วก็คนข้างๆที่มันมีหลายคนเนี่ยมามัดรวมกันนะครับหรือจริงๆถ้าเสื้อผมแขนยาวก็ใช้เสื้อผมอย่างเดียวก็ได้นะครับ เอาตวัดไปอ้อมหลังน้องแล้วดึงเข้าหาตัวเองแรงๆนะครับมันจะได้ล้มลงบนตัวเราแล้วเราไม่ไม่ไม่โดนบริเวณอื่นแต่ต้องประเมินก่อนว่า แหล่งที่กำเนิดไฟฟ้านั้นคือไอ้ตู้ กดน้ำเท่านั้นไม่ใช่สายไฟเพราะว่าสายไฟมันอาจจะตามตัวน้องออกมาได้ถูกไหมเดี๋ยวเราดึงมาโดนตัวเราเอาโดนช็อตไปอีกนะครับเราต้องดึงให้มันห่างออกมาจากแหล่งตรงนั้นได้ อพอสมควรนะฮะ ทีนี้ หลังจากเราดึงออกมาได้แล้วแล้วยังไงต่อ ตรงนี้สำคัญละ ในข่าวเนี่ยผมเห็นมีการส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ควรทำแบบนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำอันดับแรกเลยนะ คือการทำ ซี พี อาร์ คนไข้ ก่อนเลยนะครับเพราะว่าน้องเขาไม่รู้สติแล้วแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเวลากระแสไฟเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันจะถูก นำเข้าสู่บริเวณที่มีแรงต้านทานไฟฟ้าน้อยที่สุด อวัยวะต่างๆในร่างกายมีความต้านทานไฟฟ้าไม่เท่ากันนะครับเส้นประสาทกับเส้นเลือดเนี่ยไฟฟ้ามันชอบนะครับ ดังนั้นเส้นประสาทกับเส้นกับเส้นเลือดเนี่ยมันนำกระแสไฟฟ้าไปไหนล่ะ เออคุณลองคิดดูสมมุติว่าน้องเขาเอามือซ้ายไปแตะ ตู้ที่มันมีไฟรั่ว กระแสไฟเข้านี่มันไปไหนเส้นประสาทกับกับ เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเลือดไปไหนครับเส้นประสาทไปที่ไขสันหลังไปที่สมองเกิดอะไรขึ้น อ่าหยุดหายใจได้ นะครับ เส้นประสาทมีทั่วร่างกายตรงไหนมันไปตรงนั้นปุ๊บไอ้บริเวณนั้นที่เส้นประสาทมันเลี้ยงอยู่มันก็ไม่ทำงาน เส้นเลือดมันไปไหนล่ะ ย้อนกลับเข้าสู่ หัวใจครับเกิดอะไรเวลาไฟฟ้าเข้าสู่หัวใจ หัวใจหยุดเต้นมิฉะนั้นก็เต้นผิดปกติ เวลามันเต้นผิดปกติเนี่ยมันจะนำ เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาโดนไฟดูด เขาก็จะหยุดหายใจและหัวใจเต้นผิดปกติ ดังนั้นเนี่ยถ้าหมดสติจำเป็นจะต้องทำ ซี พี อาร์ หรือการปั๊มหัวใจเสมอนะครับ ถ้าท่านไหนจำไม่ได้ว่าทำยังไง ผมก็มีคลิปที่ผมเคยสอนเรื่องของการทำ ซี พี อาร์ เราก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าการที่เราทำให้เป็นให้ถูกต้อง เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆเนี่ย อย่างน้อยมีโอกาสช่วยคนได้บ้างนะครับ ต่อให้เราทำไม่เป็น ไม่แน่ใจว่าทำยังไง กดไม่ถูก ไม่รู้กดลึกแค่ไหน กดกี่ครั้ง กดยังไง คุณทำไปก่อนนะครับ ทำไปก่อน ในขณะที่ทำเนี่ยทุกคนตอนนั้นมีมือถือใช่ไหม เพราะว่าขณะนั้นก็ยังมีคนเอามือถือมาถ่ายรูปเลย ดังนั้นเนี่ย ขณะนั้นคุณก็โทรหา หนึ่งหกหกเก้า แล้วบอกว่าคุณกำลังทำ ซี พี อาร์ อยู่นะครับ แต่คุณทำไม่เป็น ช่วยแนะนำผ่านทางโทรศัพท์หน่อยได้ไหม ในขณะนี้กำลังทำอยู่เลย อ่ะ เขาก็จะมีคนที่เชี่ยวชาญคอยบอกคุณว่า เออ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็จะมีโอกาสรอดสูงที่สุดนะครับ แต่ก็เวลาที่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราทำอะไรอีกนะ แน่นอนว่าเราก็จำเป็นจะต้องทำ ซี พี อาร์ ต่อหรือให้ยาเพิ่มความดันโลหิตนะครับ เพื่อเฝ้าดูการเต้นผิดปกติของหัวใจ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นซ้ำได้อีกนะครับ แล้วก็การบาดเจ็บซึ่งเกิดจากตัวกระแสไฟฟ้าเองนะฮะ ตรงบริเวณไหนที่มันนำกระแสไฟฟ้าได้เนี่ย มันจะไม่ค่อยเกิดการเผาไหม้บาดเจ็บ แต่ว่าบริเวณไหนที่มีความต้านทานสูง เช่นกระดูกกล้ามเนื้อพวกนี้มันอาจจะโดนการเผาไหม้ได้ แล้วก็ผิวหนังนะ ถ้า กระแสไฟฟ้ามันโดนนำผ่านบริเวณนั้นได้ยากๆ เช่นกระดูกกล้ามเนื้อผิวหนัง มันก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาตรงนั้น แล้วก็เกิดการ บาดเจ็บเป็นแผล เป็นกล้ามเนื้อมันตายได้นะครับ ถ้ารุนแรงมากๆ ประกอบกับการที่กล้ามเนื้อมีการเกร็งกระตุก เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ย มันจะเกิดการเกิดกล้ามเนื้อสลายขึ้นมานะครับ เป็นภาวะที่เรียกว่า rhabdomyolysis พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดไตวายตามมาได้ จากการที่กล้ามเนื้อมันเกร็งกระตุกทั้งร่างกาย พร้อมๆกับการที่มันเกิดการบาดเจ็บด้วยไฟฟ้าที่เข้ามานะครับ เกิดอย่างอื่นได้อีก คือมันสามารถไปกระตุ้นให้เกิดการเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย ได้นะครับ เวลาไฟฟ้ามันผ่านร่างกายเราไปนะ แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นมักจะเกิดกับไฟฟ้าแรงสูง ตามพวกเสาไฟฟ้าแรงสูงอย่างนี้มากกว่า หรือว่าบางคนโดนฟ้าผ่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกรณีแบบนั้นซะมากกว่านะ แต่ถ้าเป็นจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ความถี่ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์แถวๆนี้นะฮะ ก็มักจะไม่รุนแรงจนถึงขั้นว่ามันมีกล้ามเนื้อมันมันตายไปเลยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดกล้ามเนื้อสลาย rhabdomyolysis เนี่ยยังสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บได้ แต่มันมันก็จะไม่มากเท่ากับการโดนไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่ง ผมถือว่าตัวเองเนี่ย โชคดีแล้วก็มีประสบการณ์ก็คือ สมัยก่อนตอนผมอยู่โรงเรียนประถมเนี่ยมันก็มีตู้กดน้ำนี่เหมือนกันแล้วผมคิดว่าหลายๆโรงเรียนมันก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยคือโชคดีที่มันไม่มีปัญหาเรื่องของไฟดูดแต่ว่า คิดย้อนๆไปแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันควรจะต้องมีหน่วยงานอะไรสักอย่างลงไปตรวจสอบพวกเนี่ย ใช่ไหม ถังน้ำดื่มต่างๆตู้กดน้ำที่เป็นตู้เหล็กเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเกิดมีคนบริจาคมาให้โรงเรียนอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องมีการไปตรวจให้ชัดเจนอ่ะมีสายดินมีตัวอะไรสักอย่างที่ป้องกันการเกิดการรั่วของกระแสไฟฟ้านะครับเพราะว่ามันก็จะเกิดอย่างเงี้ยเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นตรงนี้คงจะต้องมีการดูแลควบคุมอย่างชัดเจนว่าจะต้องทำยังไงนะครับ งั้นวันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะฮะเวลาที่เราช่วยเหลือคนพวกนี้อย่าลืมนะครับว่าเราต้องดึงคนออกมาจากบริเวณที่มันมีไฟดูด ใส่รองเท้าเข้าไป คำนึงถึงทิศทางการล้มของคนที่เราไปดึงออกมา อย่าให้อุปกรณ์ที่มันเป็นฉนวนที่เราไปใช้ในการดึงเขาออกมาเนี่ยมันสั้นจนเกินไปเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้คนคนนั้นสัมผัสกับเราในขณะที่เขายังสัมผัสกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้อยู่ทำให้เราโดนช็อตไปด้วยนะครับ นะเราก็ต้องทำแบบนั้นนะ เสร็จปุ๊บ ซี พี อาร์ สำคัญมากนะครับต้องรีบทำนะครับไม่ใช่ส่งโรงพยาบาลแล้วค่อยไปทำที่โรงพยาบาลแบบนั้นมักจะเสียชีวิตนะครับเราต้องทำตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละที่เราช่วยเขาออกมาได้แล้วนะครับแต่ถ้าเขายังมีสติอยู่อันนี้ไม่มีปัญหานะครับให้เขานอนตะแคงข้างอย่างเดียวก็พอนะครับเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วเราก็เฝ้าระวังถ้าเมื่อไหร่หมดสติปุ๊บทำ ซี พี อาร์ ทันทีไม่ต้องรอช้านะครับ โอเควันนี้ก็ เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครอบครัวของน้องเขาแล้วก็คนรู้จักของน้องเขาด้วยนะครับไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะฮะยังไงก็ต้องฝากหน่วยงานต่างๆไปช่วยดูแลเรื่องนี้ตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ